อยู่กับ R15 นะครับผมก็วันนี้จะมาตั้งวาล์วเจ้า R15 ขั้นตอนแรกก็ทำการถอดถังน้ำมัน ถอดแฟริ่ง ครอบข้างออกเท่าที่เราจะถอดได้ ก็จะเหลือพื้นที่ในการล้วงมือเข้าไปตั้งวาล์วประมาณนี้นะครับผม พื้นที่ค่อนข้างน้อย ก็จะมีน็อตฝาอยู่ 5 ตัวนะครับ หลังจากถอดฝาออกมาแล้วก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ฝาครอบวาล์ว R15 Exciter M/ ตัวนี้จะถอดยากสุดนะครับผม
อืม
ถอดฝาว่ายากแล้วล้วงมือเข้าไปตั้งวาล์วยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับพื้นที่ค่อนข้างแคบ วาล์วค่อนข้างห่างนะครับ ตั้งเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ขออนุญาตข้ามขั้นตอนการ ล้วงเข้าไปตั้ง เลยนะครับผมเพราะว่าพื้นที่น้อยถ่ายไม่ได้นะครับ ส่วนเทคนิคการตั้งวาล์วถ้าใครมี feeler gauge ก็ใช้ feeler gauge ตั้งง่ายๆได้เลย ส่วนใครที่ไม่มี feeler gauge นะครับก็ใช้วิธีการ เทคนิคแบบนี้นะครับค่อยๆคลายน็อตล็อก ตัวน็อต กด วาล์วก่อนคลายออกแล้วก็หมุนเข้าไปให้สุดทั้ง2ตัว นะครับจากนั้นค่อยๆหมุนคลาย ออกมาทีละเศษ1/4เกลียวก็ได้ ทำทีละข้างอันนี้ในกรณีที่ไม่มี feeler gauge นะครับ ส่วนใครที่มี feeler gauge ก็คือจบ feeler gauge ตัวเดียวจบ สำหรับคนที่ไม่มีทำแบบนี้เทคนิคนะครับก็คือมันจะ ยากกว่าการตั้ง2วาล์ว นิดนึง บวกกับพื้นที่แคบของ R15 ด้วยนะครับ ค่อยๆคลายทีละตัว ทีละเศษ1/4เกลียวประมาณนี้จากนั้นพอได้ระยะที่ต้องการแล้ว ก็ หมุนน็อตล็อก ตัว กดวาล์ว ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ หมุน check mark อีกทีหนึ่งนะครับเท่านี้เป็นอันเสร็จ ล้วงเข้าไปตั้งก็ว่ายากแล้วล้วงเข้าไปปิดฝา ก็ยากไม่แพ้กันนะครับผมตอนปิด พื้นที่ก็น้อยนะครับ จากนั้นก็ปิดฝา mark เช็คให้ดีหมุนสักรอบสองรอบนะครับก่อนที่จะ ประกอบ เผื่อเราตั้ง พลาดนะครับ จากนั้นก็ใส่อุปกรณ์ของเดิมเข้าไป ตัวนี้จะเป็นยางกันน้ำ ก็ใส่ค่อนข้างยากนะครับ พื้นที่น้อยมาก จากนั้นก็เสียบพวกสายท่อยางต่างๆ แล้วก็ประกอบถัง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการตั้งวาล์วง่ายๆด้วยตัวเองครับผม